รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยรถจักรยานยนต์ฮอนด้า
มีแต่เธอ มองให้ลึกลงไปที่สุดตรงกลางใจฉันนั้นมีแค่เธอ มองแต่เธอ วอนให้ฉันยืนเคียงข้างหากในนาทีนี้มีเพียงแค่เธอ หยุดเวลาที่เธอ สะกดวิญญาณให้ลุกเป็นไฟขึ้นมาต้นใจฉันแหลกในพริบตาฮ่าฮ่า แค่เจอเธอเพียงจ้องมอง ก็อาจทำให้ใจหลงละเมอเพ้อเวลาที่ผ่านความรักบานช่ำหากในคืนนี้เรามี
ผมชื่อโจ้ครับ ผมไม่ใช่โรคจิตนะ ส่วนเนี่ย พี่พลอย น่ารักใช่ไหมล่ะครับ
เฮ้ยสาย
ตื่นแต่เช้าเลยนะคะลุง
อ่ะจ้า
สวัสดีแม่ ไปนะพ่อ
เฮ้ยโจ้ เอออะไรของไอ้ลูกคนนี้มัน เฮ้ยโจ้
ป้อม
จ้า
แหมเสื้อสวยเชียวนะ
ตั้งแต่สมัยสาวๆแล้ว
จ้า
ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันว่า รู้สึกแบบนี้กับพี่พลอยครั้งแรกเมื่อไหร่ กว่าจะรู้ตัวอีกที ผมก็มายืนอยู่ตรงนี้เป็นประจำทุกวันแล้ว แต่ก็นั่นแหละครับ พี่พลอยน่ารักขนาดนี้ มีแฟนก็ไม่แปลกหรอก ที่แสบคือ แฟนของพี่เขาแต่ละคนเนี่ย เป็นนักดนตรีดังๆทั้งนั้น หวังว่าสักวัน ผมคงมีโอกาสได้ตะโกนบอกความในใจกับพี่พลอยบ้าง อย่างที่บอกแหละครับ แฟนพี่พลอยแต่ละคนเนี่ย เขาเป็นนักดนตรีดังๆทั้งนั้น ผมจะเอาอะไรไปสู้ เออ แต่มีอยู่อย่างหนึ่ง ผมคิดว่าคงไม่มีใครรู้จักพี่พลอยเท่าผมหรอก ไม่เชื่อกันละสิ พี่พลอยจะตื่นตรงเวลาหกโมงเช้าทุกวัน แต่กว่าจะลุกจากเตียงได้เนี่ย ก็ปาไปหกโมงสิบห้า และไอ้รองเท้าเนี่ย ก็ชอบใส่แต่คู่เดิมๆ ไม่เคยจะเปลี่ยนหรอก เพลงก็เป็นอีกอย่างครับ ที่พี่พลอยไม่เคยจะห่าง
ป้า จ๊ะ
เอาชานมหวานนิดเดียว พี่พลอยเป็นคนง่ายๆครับ กินก็ชอบกินอะไรง่ายๆ ยิ้มก็ชอบยิ้มกับอะไรง่ายๆ ขยันทำงาน รสนิยมดี โดยเฉพาะเพลงเนี่ย พี่เขาคลั่งเพลงร็อกยุค สองพัน เป็นพิเศษ บางทีผมก็อยากจะช่วยแบ่งเบาภาระของพี่เขาบ้าง นี่แหละครับ ชีวิตของผม ชีวิตของเด็กผู้ชายคนหนึ่ง ที่แอบไปหลงรักพี่สาวข้างบ้าน แต่เอาเข้าจริง ผมเองก็จำไม่ได้เหมือนกัน ว่าหลงรักพี่เขาตั้งแต่ตอนไหนถึงจะเห็นว่าผมทุ่มเททำอะไรให้พี่เขาขนาดนี้ แต่เอาเข้าจริง พี่พลอยแทบไม่รู้จักผมเลยด้วยซ้ำไป และแล้วเหตุการณ์ที่เข้ามาเปลี่ยนชีวิตของผม ก็มาถึง
สนับสนุนโดยรถจักรยานยนต์ ฮอนด้า
เอาจริงนะ มึงน่าจะทำแบบนี้กับพี่พลอยบ้างนะ เขาเดินกลับบ้านเองทุกวันอยู่แล้วนี่ ถ้ามีคนคอยขี่จักรยานไปรับไปส่งก็คงจะดี
อยากจะร้องดังดังพูดให้ใครต่อใครได้รู้ทั่วกัน อยากจะร้องดังดัง